มาแล้วนะครับ นี่คือรถสไตล์ครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งที่ราคาไม่ถึง แปดแสน บาทครับ รถครอบครัวคันนี้นะครับ นี่คือ Kia Cannival นะครับ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงมากๆเลย เครื่องยนต์ก็ทนทานน่าใช้งานประหยัดน้ำมันด้วยนะ ยิ่งเป็นรุ่นท็อปนะฮะ Option เขาเยอะนะฮะ อย่างคันนี้เข้ามาใหม่เลย ประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบด้วย ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะฮะ แล้วก็คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเลยนะ ที่สำคัญครับ ใครต้องการจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ ไปดูกันต่อเลยว่าสภาพภายนอกเป็นอย่างไรครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้รถแบบสไตล์ครอบครัวคันนี้มาแล้วนะครับกับ Kia Cannival คันนี้ สีขาวมุกทั้งคันนะฮะฝากระโปรงกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้าสภาพสวยน่าใช้งานครับกันชนก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ใช้งาน ไฟหน้านะฮะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มสภาพสวยใหม่ประวัติสวยสวิตศูนย์แบบนี้ใครสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดครับห้องเครื่องนะครับเรียกได้ว่าสภาพเดิมทุกจุดเลยน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการชนหนักทำสีด้านหน้ามาก่อนครับและที่สำคัญครับสภาพแบบนี้นะฮะหายากมากนะราคาแบบนี้ราคาดีมากด้วยสำหรับเครื่องยนต์ของเขาก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเน้นอัตราการเร่งการขับขี่ดีประหยัดน้ำมันครับกำลังเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดซึ่งคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะใครสนใจคันนี้นะครับอุปกรณ์ครบสวิตศูนย์ทุกระยะมาตรวจสอบได้ที่ ONE ทู ออโต้ ครับการันตีความสวยเลยครับล้อแม็กก็ไม่มีรอยเบ็ดฟุตบาทนะครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางมิชลินรุ่นท็อปเลยนะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ครับซีรีส์ยางของคันนี้นะครับก็จะเป็น สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ดอกยางเต็มแก้มยางหนา สภาพแบบนี้สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆครับรถคันนี้นะครับจัดว่าเป็นรถที่น่าใช้งานเป็นรถอเนกประสงค์ที่เรียกได้ว่าหรูหรามากๆเลยนะ Option ก็มาแบบครบเลยมีซันรูฟ Option ราวหลังคาประตูบานสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะฮะแล้วก็กระจกติดฟิล์มพร้อมใช้งานแบบนี้มือจับประตูเป็นระบบ Keyless Go นะครับแล้วก็นี่ครับมีบันไดด้านข้างให้ใช้งานด้วยกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้า Option ความปลอดภัยมาแบบจัดเต็ม ด้านท้ายของรถ Kia Cannival คันนี้นะครับอันนี้รุ่นท็อปนะฮะก็จะมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สาม shark fin ไฟท้าย แอล อี ดี กันชนด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ใช้งาน ซึ่งคันนี้นะครับตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้สภาพสวยๆเลยหรูหราน่าใช้งานมากๆ ประตูด้านท้ายนะก็เป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะซึ่งคันนี้นะครับสามารถนั่งได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยนะขอบยางด้านท้ายนี่ก็ไม่มีรอยฉีกขาดครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยแบบนี้สนใจอย่ารอช้ารีบมาดูคันนี้เลยนะที่ ONE ทู ออโต้ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากครับอ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในตัวรถคันนี้นะครับกำลังตรวจเอกสารอยู่นะครับต้องบอกก่อนว่าโอ้โหประวัติสวยๆเลยนะครับคันนี้ก็มีการ service ศูนย์ทุกระยะของจริงนะฮะแล้วก็มาดูได้นะคันนี้ก็มีในส่วนของ book service ให้ตรวจสอบนะครับอ่าประวัติสวย service ศูนย์นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นท็อปปี สอง พันสิบแปด เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน ซึ่งภายในคันนี้นะครับ Option มาแบบครบจัดเต็มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสลูปทั้งด้านหน้าด้านหลังนะรวมถึงเบาะหนังต่างๆ เป็นสีเบจแบบนี้คอนโซลก็ไม่มีรอยแตกหักฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ หน้าจอทัชสกรีนยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์กันรอยออกเลยนะ ซึ่งคันนี้นะครับก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิงมากๆ มีจอตรงหมอนศีรษะนะครับของเบาะคู่หน้านะฮะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย ซึ่งคันนี้นะครับจะมีแอร์แถวหลังด้วย เพราะฉะนั้นการใช้งานต่างๆ ก็ Option ดีมากๆ ทันสมัยไม่ตกยุคครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของแอร์ปรับอากาศก็จะเป็นแอร์ปรับอากาศออโต้นะครับที่เป็น dual zone แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาแอร์เย็นฉ่ำมีแอร์แถวหลังเกียร์อัตโนมัติก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแปดสปีดหุ้มหนังแบบนี้ สภาพต่างๆของ Option ต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านหุ้มหนังนะฮะตกแต่งด้วยลายไม้นะซึ่งคันนี้ครับปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ดีเซลเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับเฉลี่ยต่อปีนะครับเจ้าของคนเดิมนะครับใช้ตกต่อปีเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น โล ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ไม่เยอะนะฮะแล้วก็ประวัติสวยๆด้วยอุปกรณ์ครบ โดยเฉพาะห้องโดยสารตอนหลังนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะเบาะก็จะเป็น วี ไอ พี เวลาเราเดินเข้าไปนะครับในส่วนของเบาะที่นั่งแถวสามเนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้ง่ายนะครับแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยกว้างใหญ่นะสายยุโรปอย่างผมเนี่ยนั่งได้สบายทุกจุดเลยนะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานครับและก็ราคาจับต้องได้ครับรถไซส์ครอบครัวคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่าใช้งานมากๆทั้งสภาพทั้งราคา แล้วก็ประวัติสวยมากครับคันนี้นะครับนี่ก็คือ Kia Cannival นะครับรุ่น Top Option เต็มปี สองพันสิบแปด ครับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะสนใจก็อย่ารอช้าเลย มาติดต่อที่ ONE two Auto ได้เลยคันนี้ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับแบบฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อข้อมูลข้างล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับรถทุกคันของ ONE two Auto รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย ONE two Auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค